สิปีผ่านไปสาวคนนี้กัญดแน้อนีล่ากันเนาะม่ใช้แม่ตุอายนี้นอสาก่ราวันน้แม่ลาเรามันเจนลากีแม Mak jualan jual beda Dek buat beda dek Dek jipang wajah jual tak jipang wajah jipang wajah Dek jipang wajah jipang wajah Jom Abang nak kelapar seberang jenis ni seberang jenis ni Matalah kau kira Mee Mek, Mek jipang dek Tak ganggu tau Adik Adik kita hau, pulut hau lah Mek kau ni unik ni Nanti adik kau bunuh mak mula, Mek adik kau bunuh Nih, nuk jen nuk jen nuk Jen ni Nih Nih, anok so i ngini Oh Jep Nak chan Anok Nih, dohan nuk chan, nyang o nuk jep jemme Jep jemme anok do Nyang o jep jemme ini, jep jemme anok jo Nyang o do Nyang o Nyang o maang o do ah Hei, hapom mekikita adon เราพาแม่ไปต้นอกนี่ไปนเอกนี่ดี่าแ่ไปานกันกันกนี่ลานี่าฮ่าฮ่ฉันมหาหน่าินีของฉันสุดยิ่งให่ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือโต้่อยจะหา ฉันจะมาหาพัชน oh uh, oh no ีของฉันที่สุดบิลลาบารีให้ได้โอ้บิลมาบอกสันเตอราชิน <te> <te> <nella> ีท <és> ี er. ่กำลังหาเจ้าชายของฉันที่เจอพระพิชิตของฉันที่วานเราเขามาจีฉันได้ยินเสียงเจ้าชาย ตู้เจ้ากสวยมากไปรอยู่ไหนเขาบอกว่าให้นจะดูว่าเขาบอกว่าแล้วที่ี่สุดยุราบีอะไรวะเว้ยลือไปฉันจะไปหาเจ้าชายของฉันใด้เจอในเวลา10นาทีเกเ้าไปเดี๋ยวฮะที่ฉานมาเจ้าชายเจ้าชาย เป็นยังไงบ้างกับคลิปฮับลมล้อคลิปนี้บลาฮับลมล้อนอนกี่อาทิตย์บลาประสิทธิ์ก่อนหรอประสิทธิ์ก่อนแล้วตุกีเด็กแม่นายตักทั้งมึงแม่หรอมาเลี้ยแม่ได้กับแม่มาพูดหรอมาตุกูดิ้นหงอกมาตุกใช้ยาวใช้บริบูรณ์นี่ตั้งแต่ไปบูดตระกันได้ไหมกันได้กับกูเลยนะมาตุกอันเดียกันป๋อเนี่ยยังเงยลืมบอกเขาไม่มีกิจการว่าหมดแล้วหรอแล้วหรอแล้วหรอไปยังเงยยังยังลืมทักคลิปนี้ไงเงยลืมกดไลค์ Kutab subscribe, lakukan ikut, ikut keting. Kita terus. Hari ini kita kaki ini kita kaki ini lah. Betul? Jangan lupa. Jumpa lagi. Bye bye. Jumpa lagi. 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 Jumpa